ไม่ถึงไม่ค่อยบินเลย เขาจะมองเห็นเราไหมฮะ ไม่ได้เอาไม้มาเหรอคะ เอาดูบรรยากาศรอบๆก่อน จ้า
วันนี้ตังมาดูเครื่องบิน
วันนี้จะมาเที่ยวไหนคะ
มาดูเครื่องบินค่ะโอ้
อยู่ไหนคะ
สวยจะปู
ที่ไหนคะ หลากหลายศูนย์ลูกแม่ตะโก
ลูกกูสิตาย นี่กำลังลงนะคะ ตังเคยนั่งเครื่องบินแล้วนะทุกคน ยังไม่เลยชนป้ายข้างหน้า ถึงไหนกันที่อยู่ทางซ้าย ถึงแล้วนี่อยู่ซ้ายมือนี่นะตังพูดผิดหรือเปล่าใหม่ นี่นะคะไปจอดนู่น ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาที่จอดร่มๆให้ตาตังอยู่ก่อนนะคะ จะมีไหมที่จอด ลง โอ้ยนี่มีเครื่องบินด้วยนะทุกคนโอ้เราจะมาเปิด สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือนายกรนะคะทุกคนแต่เราจะพามาชมเครื่องบินก่อนนะคะ รีวิวหน่อยค่ะ
โอ้นี่เป็นคาเฟ่เครื่องบิน
เธอพูดอยู่นู่นมาอยู่นี่
ไม่เขาถามเธอให้เธอพูด
คนละ120 บาทนะคะก็จะได้แก้วเขาจะเรียกอะไรนะเอาคูปองไปแลก
ใช่
น้ำได้นะคะ
นี่เรากำลังจะเดินไปร้าน
อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอีเทวอนนะคะทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะพามากินนะคะ อันนี้เราก็เคยมากินแล้วนะเอ้าเธออัดอยู่หรือเปล่า
อาเต้
เอาฉันกลัวเธอไม่อัดเนาะ อันนี้เราก็เคยมากินแล้วนะคะทุกคนแต่เรายังไม่ได้รีวิวเนาะ เดี๋ยววันหลังเราจะพามารีวิววันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆก่อน วันนี้เราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดินนายกรนะคะทุกคน
หม้อดิน
เอาฉันพูดอะไร
จานว่าหม้ออะไร
หม้อดิน
เอาที่ยินว่าหม้อกรอะไรวะ
เอานายกร เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนูนะคะข้างในนะคะ น้ำกระเด็น แล้วปิดแมสป่ะ อันนี้คือ
เขาก็งงกับเขา ร้อนว่ะ หายอดมะยมเขาอันนี้มากเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็จะมีของหวานด้วย เขาเรียกอะไรนะ ขนมถ้วย
ด้วย น่ากินจังอ่ะ พูดอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นอีเทวอนเกาหลีนะคะทุกคนเดี๋ยว
เทวันหมา
ตังออกสิ้นเดือนจะมากิน <laughs> หมาบอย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  ฉันจะ มีช็อกก๊วยด้วยเหรอ
ไม่เลย
หมดแล้วเหรอ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่ก็เป็นลวกจิ้มนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก
โอ้ อันนี้ต้องปรุงไหมอ่ะ
ชิมก่อนก็ได้
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ก็กินรสต้องกินรสเราอ่ะนะ
ฮะ
เราก็ต้องกินรสที่เราชอบอ่ะนะ
ปรุงเพิ่มนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะเป็นคนกินหวาน
เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรส แต่เปรี้ยวแล้ว ถ่ายรูปก่อน ถ่ายนี่ด้วย
จะยิ้มกับเธอทำไมเนี่ย
ถ่ายนี่ด้วย เห็นไหมอ่ะ
ทางเธอสว่างอ่ะ
ฉันนั่งถูกที่ใช่ไหม
เกลียดกันไหม
เดี๋ยว จะมาชิมนะคะ ชิมลวกจิ้มก่อนได้ไหม
อืม
ชิมอันนี้ก่อนก็ได้ไงนะ
อืม
เป็นยังไงของเธออร่อยไหม
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องปรุงอ่ะเพราะว่าเขากินเปรี้ยว
เดี๋ยวขอกินคำนี้ก่อน มา ขอกินลวกจิ้มอ่ะ โอ้ย ลูกชิ้น
เป็นยังไงคะ
อร่อย
อืม
ได้ไหม อ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ปรุงยังไม่ปรุงเหรอคะ
ก็ยังไม่มีมือปรุง
อุ้ยหมด
กินก๋วยเตี๋ยวก็พอไม่ต้องดู คำแรก
เป็นยังไงบ้าง
กับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
น้ำตก
เนื้อน้ำตกนะคะ ของรสจะมาชิม อร่อย
คู่ละ10 บาท หมูคู่ละ10 บาท
ของเพชรจะเป็นต้มยำ
เมื่อเราขามาเนาะแล้วเห็นเราสองคน
อะไรนะ
เมื่อเราขามาจะได้เห็นน้องสองคน
เธอมานั่งกับฉันไหมล่ะ
ใช่หรอ
เธอมานั่งนี่มา ทำไมมองไม่เห็นเลยอ๋อ อันนี้เป็นลวกจิ้ม
ไม่เห็นฉันเลย
มันเอียงอ่ะมันต้องตรง
นั่นเอาขยับไปพิงเอาขวดน้ำมาดันอ่ะ
ๆมาใกล้ๆ
รักอะไรกันขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอาเนื้อหมดเลยเหรอ
หมูเนี่ย
ตั้งอยู่ในรถนะคะทุกคน จอดรถใต้ร่มอยู่
อันนี้ต้มยำของเพชร ต้มยำก็อร่อยนะ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
รอ ก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
รอมากิน เธอว่าอร่อยไหม มันก็ ถึงกับว้าวไหมมันก็ไม่ว้าวนะคะวะ
ไม่เอาแต่ว่าก็กินได้
ก็กินได้เนาะ
แต่คนที่ร้านเขาเยอะ หมูก็จิ้ม
เขามีคณะทัวร์มาด้วย รถติดมากเขาทำถนน
ร้านเขาก็ไม่คนตลอดนะ
น้ำเก๊กฮวย ชื่นใจมาก
บนได้ไหมคะ
ไม่อิ่มหรอคะ หม้อละกี่บาทเนี่ย
60 70มาทุกคนอร่อยมาก
อุ้ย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 
ช่วยเขาน่ารักน่ารัก
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดินเนาะ
มันจะมีอีกแถวบางบ่ออ่ะห้อยขาอะไรไม่รู้หมอก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่รู้หม้อดินเนี่ย
ไม่มีหมูเหรอ
มี
มีแต่เนื้อหรือเปล่า
ฟังเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
อ๋อเหรอ
ผักค่ะ
เลือดเยอะอยู่นะวันนี้
อะไรที่จอดรถเขาก็เยอะอยู่เนาะไม่ต้องแย่งกัน
คนไทยคนเกาหลี
จริงเดี๋ยว
จริงก็ไทยไทยเที่ยวกิน
เปลี่ยนกันอันนี้ของเรียน พี่ครับพี่ครับ
กินให้ครับ อันนี้ เราเคยกินอร่อยกว่านี้ร้านอร่อยมาผสม
ไป
ชอบกิน
ทำไมไม่น่าเนียนหนักทำกัน
ไม่นี่นะไม่นี่นะไม่นี่นะ
เนียนเล่น
ไม่ต้นแสงไง
เลยนะ
ต้นแสง
แต่ก็อยากเอาไม่ต้องไปได้ไม่กินไป
เดี๋ยวไปไหนจะที่ขนมค่ะ
ลองดูเป็นเนาะแล้ว
อันนี้ค่ะ หมดแล้วเหลือแต่ผัก ทำไมคุณไม่กินผักคะ
คุณรู้ได้ไงว่าฉันไม่กินคุณนั่นแหละที่ไม่กิน
ต่อไปเรากินขนมหวาน ว้าว เขาเรียก ขนมถ้วย ขนมถ้วยใบเตยแน่เลย กินคำเดียวเลยมา
ส่วน
เย่มา หอม
อร่อยเนาะ สั่งเพิ่มไหม
กินที่สอง อืม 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 ร้อนหน่อยเอ้า จะไม่ดี
ยังไม่หมดเดียว
แต่ที่เช็ดให้มันดีเลยจากจะเช็ดให้มันเลอะเทอะ
แล้วมันดีไหม
ดีค่ะ
อร่อยอ่ะเอาอีกได้ไหม เผ็ดอ่ะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวต้องให้ไปดู
ไป
จะน้ำปลาล้างปาก ทุกคนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนายกรหม้อดินหมด2หม้อแล้วก็1เรือ1ลำขนมถ้วยก็หมด
ถ้ามีอีกกินอีกนะเนี่ย
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรอดูว่าคลิปหน้าพวกเราจะไปกินที่ร้านไหนแล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ